ไป
ไปพี่น้อง ลุยกันเลยครับ เฮาสิล่องเรือไปด้วยกันวันนี้
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
ไป ลุยกันเลยครับ ไปยามมองเฮามื้อนี้ ไปกับบ่าวไก่ครับ ล่องเรือ นี่ฝั่งเฮานี่ ฝั่งไทย หม่องนี้สิมีหาดน้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตรงข้ามฝั่งบ้านเฮาก็คือหม่องนี้สิเป็นบ้านนา เพิ่นฮ้องว่าบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหมู่บ้านคือกันกับบ้านเฮานี่ล่ะ มันสิมีหาดน้อยๆ อยู่หม่องนี้ ใกล้จะฮอดแล้วครับ นี่ละหม่องนี้ละครับนี่ อันนี้มันเป็นหาดน้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ หาดนี่ก็คือว่าความหมายก็คือว่าน้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งแล้วยาม
ใหญ่กว่านี้
ตอนแรกมันใหญ่กว่านี้ น้ำท่วมแล้วครับ น้ำท่วมแล้ว บัดนี้ช่วงหน้าแล้งนี่ก็คือว่า ชื่อว่ามันสิเป็นน้ำมันแห้ง มันก็สิเป็นชายหาดแบบนี้ครับ อยู่เกาะกลาง เกาะกลางน้ำเลยครับนี่ บอกง่ายๆ ว่าก็คือว่าเฮาย่างมานี่ ย่างมาบ่ได้เด้อพี่น้อง มันสิเป็นเกาะกลาง มีแต่ดินทรายเด้อพี่น้องนี่ ดินทรายเด้อครับนี่ เห็นปะพี่น้อง ดินทรายเด้อครับนี่
โอ้ น้ำขึ้นขนาดเนาะ
นี่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ เพิ่นสิไหลมอง เพิ่นสิกู้มองเด้อครับนี่ อ้ายนาย อ้ายนายบ้านนา เพิ่นสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง การกู้มองเป็นจั่งใดครับนี่
มึงก็ยกขึ้นเลย
อย่าไปยกไหน
อย่าไปกวน
มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ปลาตัวใหญ่บ่มื้อนี้
โอ้ยเด้
นักเลงแล้ว มาบ่เบียร์มากินเนาะ
ยูทูบซื่อๆ
นี่อ้ายนายเด้อครับนี่ อ้ายนายบ้านนาเด้อครับนี่ สปป.ลาว พุ้นๆๆ พี่น้อง
มันยังบ่ค่ำเลยวะ
ตัวนั้นมองหนึ่งเลยนะพี่น้องเด้อ
ยังบ่เข้า
มาลุ้นตัวนี้
มันยังบ่ค่ำ
อ้ายนายเพิ่นบอกว่า มันบ่ทันได้ค่ำครับ
ต้องค่ำจักหน่อย ค่ำจักหน่อย
ค่ำจักหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่า ช่วงนี้ปลาน้อยเข้า
เขาแก้มองแล้ว
เออ ต้องค่ำกว่านี้จักหน่อย ปลาน้อยเข้าครับ
เอา เขายังบ่ได้แก้
ปลายังบ่เข้า ปลายังบ่เข้า
เก่าก่อนนะ นี่พี่น้อง เฮาบ่เน้นปลาใหญ่ครับตัวนี้ จะเน้นปลาน้อยเด้อ อ้ายนายเพิ่นบอกมา
โอ้ อะไรมันนี่น่ะน้ำ
สาว สาว สาว
สบายดีเลย เจ้าออกมาแล้วเขาจะเดินนี่
อุ้ย พี่น้อง ทีมงานเพิ่น
เก็บข้าวสูมันก็ยาก
เพียบเลยครับ
ออกมา ไส้
เพียบเลยพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับช่วงนี้
ไส้ลุงเบียร์เด้
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ผู้เลือบัดนี้
เอากับไอ้
ปลาจ้ะ ปลา
เพิ่งออกมาก่อน ไอ้
ปลาเตอนี่
ปลาธรรมชาติ
มันอยู่คนละสามเหรอสัน
ไอ้
เฮ็ดบ่เป็นแล้วพยานจิกมือเลย
ทางเกี่ยวเราก็มาอยู่ไอ้
นั่นค่อยปวดแล้วมันจิก
เด้อ
เออ
โอ้ย ปลามันเอาง่ายอยู่นะครับ คันเก็บแล้วลากขึ้นมา